ส้มตำดาวรุ่ง 2ครับ มาที่ นะครับซอย น่าจะเป็น เรือนจำครับ ขายดีมากเลยก็มีไก่ มีหมกเนี่ย หมกไก่ น่าทานมาก น่าจะเอาไก่แต่ผมสั่งแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างใน ช่วงเที่ยง ลูกค้าค่อนข้างเยอะฮะ เดี๋ยวจะเอาไก่สักไม้หนึ่งน่าทานทุกอย่างครับ ไม่เท่าใดครับจังสิ ไอ้ ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
50ค่ะ
ฮะ
50
50อันนี้20เนาะ
ปิ้งตับ25หัวใจ20
เนี่ยเมื่อกี้ เอาหัวโอ้เอานี่ ผสม มกอีหยังครับนี่ มกอีหยัง
มุกปลาแก้วค่ะ
ฮะ
มุกปลาแก้ว
ปลาแก้วปลาแบบไหนเนาะปลาแก้ว ครับเดี๋ยวเข้าไปนั่งกันครับ ได้แล้วครับ กลับมาแล้วครับส้มตำ สั่งไม่เผ็ดครับตำปู ผักแล้วก็ ไก่ นะครับลองมาชิม ปลาร้า ก็สั่งแบบไม่เผ็ด กลายเป็นหวาน อันนี้ผักกระเฉด โอเค ลูกค้าก็เยอะ ข้าวสวยจักจานหนึ่งด้วยครับได้ น่าจะได้ ก็โอเคสุด ไก่
เสี่ยวกับพีคคือกัน เส้นเขาก็คือกัน ได้มันก็ได้ ดอก
ไก่ย่างอร่อย
คนเซ็งก็น่าจะ ลาบเนื้อกับต้ม ตอนเช้า เอ็มก็กินเหนียงที่เหลือ แต่มันต้มอร่อย แต่เย็นนะก็อีกเม็ดนึงให้พี่สาวกิน
นุ่มดี
เอาสิเจอกันเจอกันแป๊บนึงแป๊บนึงดูสิ เรื่องของทางนั้นแค่ไม่เหลือมีแล้วแค่ให้เจมียืมเงินแม่หนี พ่อจะบอกว่าไม่ บอกว่าบอกว่าบอกที่หลัง บอก ด่า
หมอบอกห้าม ก็ไม่เป็นไร
ฟันว่าแกไม่อยากเลย ก็รู้แบบถ้าเขานอนไม่นอนใช่ไหม แค่นี้ก็พอแล้ว
ย่างได้นุ่มมาก อร่อย พอได้อยู่ จิ้มส้มตำ ยังตำไม่หยุด เพื่อ
ก็เข้าใจนะคุยว่านอก
ปู ทั้งตัว อร่อย ไม่ใช่ปูดองเป็นปูแห้ง อบ กินได้แต่ปูดองกินไม่ได้ ของจีนทั้งนั้น นี่เป็นหัวไก่ก็อร่อย
ไปกินตะเวนเส้นไหม ไปกินตะเวนเส้นไหม เป็นสมาชิกใหม่มันได้จะกิน เราเป็นสมาชิกเราจะไม่แพง ตะเวนเส้น แค่เนี้ยเป็นสมาชิกมันไม่แพงแล้วก็เป็นสมาชิก แล้วได้ เอาของไปให้ป้าให้อาหรืออะไรอย่างงี้นะ เอาของให้อาหรืออะไรอย่างงี้นะ อาใช่ไหม เราก็เรื่อง เช่นตรงไหน โลตัสเหรอไม่ใช่โลตัสเหรออะไรอย่างเงี้ย ไปกินตากแอร์ที่หนึ่งแล้วมานอน รอเราจะเป็นลมก่อน เราไม่ต้องคุยเรื่องงานเรื่องเส้นนิดหน่อยไง ตอน กินกัน
วันนี้ ที่หนึ่ง หวยออก
จ๋าได้
คำหนึ่ง มาทานต่อครับ ลูกค้าค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ เราทานต่อครับ FC ไม่ไหวในปู เป็นตัว ปูเป็นปูนึ่ง ครับ เลยครับ